สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาอยู่กับเราอีกแล้วนะคะ ช่อง ploy boow chanel เย่วันนี้นะคะเขาก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง เมื่อน้องชายของฉันนอนดึก จะเป็นยังไงแล้วไปดูกันเลยค่ะ จะสนุกแค่ไหนนะคะ หรือว่าจะเศร้าแค่ไหนนะคะ ไปรับชมกันเลย ไปกัน ฮายเช้าแล้ว วันนี้แม่จะทำอะไรให้กินนะ เอ๊ะ ไอเปา เปาตื่นได้แล้ว อ้าว ทำไมขอบตาดำอย่างนั้นล่ะ ไม่มีอะไรหรอกมั้ง แม่จ๋าหนูกลับมาแล้ว หนูลงมาแล้ว หนูลงมาแล้ว แม่ทำอะไรให้หนูกินเหรอคะ ทำไข่เจียวจ้า จะกินไหมเอ่ย แล้วเปาล่ะ ฮะปา เปาอยู่ไหน เปาตื่นหรือยัง ยังไม่ตื่นเลยค่ะแม่ อ๋อ สงสัยจะไม่สบาย ไม่สบายที่ไหน หนูอะเห็นมันนอนขอกเพี้ยวขอกเพี้ยวอยู่นั่นเลยค่ะ ตัวก็ไม่เห็นร้อน อ่ะช่างมันเถอะ เดี๋ยวแม่จะเอาอาหารไปเสิร์ฟนะ ค่ะ ยูฮูได้กินไข่เจียวแล้ววันนี้ เอ้ยเช้าแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ย อยากรู้จังว่าแม่จะทำอะไรให้กินนะ ลงไปหาแม่ดีกว่า อรุณสวัสดิ์ครับคุณพ่อ เอาไปทำอะไรมาฮะ ทำไมขอบตาถึงดำ ขอบตาดำเหรอพ่อ ก็ไม่เห็นมีนี่นะ ผมอะนอนตั้งแต่2 ทุ่มเลยนะคะพ่อ จะขอบตาดำได้ไง พ่อไม่รู้หรอกว่าเราอะนอนประมาณเที่ยงคืนตี 1ตี 2แต่เอ๊ะ ทำไมขอบตาเราถึงดำได้ พ่อแค่แกล้งเล่นแหละมั้งก็ดีละ สงสัยมันดำเป็นธรรมชาติหรอกมั้ง ครับพ่อสวัสดีป้า เอาเข้าไป ทำไมขอบตาพี่ถึงดำ แกล้งฉันเหรอ ฉันนอนตั้งแต่2 ทุ่ม ขอบตาฉันไม่เคยดำเลยยะ แกอะเอาเรื่องมาแต่งมัวสัวตัวตัว แล้วแกล่ะ ทำไมขอบตาถึงดำฮะ เปา เอ้า ผมนอนตั้งแต่2 ทุ่ม ขอบตาจะดำได้ไง อย่ามาโกหกเลยน่า เหมือนพ่อเลย พูดเหมือนพ่อไม่มีผิด เฮ้ ข้าวไข่เจียวมาเสิร์ฟแล้วจ้าเด็กๆ นี่ หู น่ากินมากเลยค่ะคุณแม่ ใช่ครับน่ากินมากเลย เปา ครับแม่ ทำไมขอบตาถึงดำฮะ ไปทำอะไรมา นอนดึกใช่ไหม แม่บอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่านอนดึก กฎของบ้านเราห้ามนอนดึก นอนไม่เกิน2 ทุ่ม นี่ ปา ลูกนอนกี่ทุ่ม2 ทุ่มค่ะ เปา ลูกนอนกี่ทุ่มฮะ ก็2 ทุ่มเหมือนกับปานี่ครับแม่ ใช่เหรอ พูดมาดีๆดีกว่า ว่านอนกี่ทุ่ม2 ทุ่มครับแม่ ถ้าเกิดผมโกหกอ่ะ ผมขอให้ผมขี้รถใส่ที่นอนก็แล้วกัน ผมก็นอน2 ทุ่มอะครับแม่2 ทุ่มทุกวันเลยไม่เคยนอนแบบ นอนเกินเวลาเลยแม่ เฮ้ย หาวอะไรก่อนฮะ เนี่ย ตื่นเช้ามาปาเขาไม่เคยหาวเลยนะลูก พอละพอละสงสัยมันขอบตามันคงดำเป็นธรรมชาติหรอกมั้ง ครับแม่กินก่อนนะครับ ไปละ นี่คุณว่าไหมว่าเปาอะนอนกี่ทุ่ม เอ๊ะ ผมว่านะคุณเป็นกระเทยเหรอ เปล่าเปล่าเปล่าผมว่านะ2 ทุ่มนั่นแหละ มันคงดำแบบธรรมชาติ เหรอคะ นี่ ไปเล่นสนามเด็กเล่นปะ ปะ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  โอ้ยเปา ปล่อยมือพี่นะ พี่ไม่ไป เปาปาจะไปไหน พ่อกับแม่ว่าจะไปซูเปอร์มาร์เก็ต หนูไปด้วยค่ะ อ้าวผมล่ะ ไปด้วยกัน Come on come on ขึ้นรถขึ้นรถ ไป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  ซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ใกล้ๆเองนะครับแม่ จะขับรถมาหาภาษาอะไรครับ อ้าวด่าแม่เหรอ เปล่า ไป อยากกินอะไรก็กิน อยากซื้ออะไรก็ซื้อ เข้าใจไหม แต่ว่าอย่าซื้อของที่มันไร้สาระ โอเค ไม่ โอเคค่ะ โอเคครับ3 นาทีผ่านไป นี่ค่ะเงิน ขอบคุณค่ะ ไว้โอกาสหน้ามาอุดหนุนใหม่นะคะ จ้า ปะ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 ได้ของแล้ว แม่ แล้วเย็นนี้อาจจะทำอะไรกินดีอะครับ ยังไม่ถึงเย็นละบ่นหาของกินอีก ยังไม่ถึงกะตอนเย็นเลยบ่นหาของกินอีกละ ฮะ กินไม่อิ่มหรือไง No way ไม่อิ่มครับแม่ จะทำอะไรก็ทำนะ เดี๋ยวแม่เอาของไปเก็บก่อน ครับ ค่ะ ของไปเก็บ ของไปเก็บ พ่อครับ ผมขอพาพี่ปาไปสนามเด็กเล่นนะครับ เออ ไม่ พี่ไม่ไป ปล่อยพี่นะ พี่ไม่ไป เถอะน่าพี่ สนุกดีออก มา no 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 พี่บ่ไป พี่บ่ไป เอาไปเถอะนะ ไม่ เอ้า เฮ้ย พี่เขาวับได้ ปล่อยพี่นะเปา อะไรเนี่ย ขอบตาดำแล้วยังไม่รู้ตัวอีก กับ เนี่ย ตามมานี่เลยนะ เอ้ยพี่ปล่อยผมเดี๋ยวนี้นะครับ ผมไม่เอา ไม่ไป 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 ผมจะไปเล่นของเล่น ผมจะไปเล่นของเล่น ผมจะไปเล่นของเล่นนะไม่งั้นผมฟ้องแม่แน่ ขี้ฟ้องชะมัดเลย แค่นี้ก็ทำเป็นขี้ขลาดตาขาว เอาแม่มาขู่ ก็ผมอยากเล่นของเล่นนะ ผมจะเล่นของเล่น ไม่เอาผมบอกกลับ กลับเดี๋ยวนี้เลย เออสมน้ำหน้าสมน้ำหน้าสมน้ำหน้าแม่ด่าแน่ แม่ด่าแน่ เป็นอะไรกันอีกแล้วเนี่ย ฮะ เป็นอะไรกันอีก แม่ เป็นอะไรเปาฮะ พี่ไม่ยอมพาผมไปเล่นสนามเด็กเล่นนะป่าทำไมถึงไม่พาน้องไปเล่นสนามเด็กเล่น เฮ้ยก็หนูไม่อยากเล่นของเล่นนี่คะแม่ ถ้าเกิดให้ไป ก็เหมือนโดนน้องบังคับให้ไป ทำไมพ่อถึงไม่พาน้องไปล่ะคะ หนูอยากอยู่บ้านมากกว่า ไม่อยากไปเล่นสนามเด็กเล่น อาเปา ไปเล่นโทรศัพท์ไป ครับแม่ ได้เล่นโทรศัพท์แล้วเว้ย ว้าว เป็นไรกันเนี่ยฮะ ก็ปานะสิ ไม่ยอมพาน้องไปสนามเด็กเล่น อ้าวปาทำไมไม่พาเปาไปล่ะครับฮะลูกฮะ ก็หนูไม่อยากไป ถ้าหนูไป มันก็เหมือนว่าหนูโดนน้องบังคับให้ไป หนูอยากอยู่บ้านมากกว่า โอ้โหลูกพ่อ ไม่เป็นไรนะ ไปเล่นโทรศัพท์ไป ไม่เอาอ่ะ หนูไม่อยากเล่น แล้วแต่ลูกเลยนะ ตอนกลางคืน 2 ทุ่มแล้ว วางโทรศัพท์ไว้บนหัวเตียง แล้วก็นอนได้แล้วนะจ๊ะ ค่ะ ครับ Good night ค่ะคุณแม่ จุ๊บ จ้า ไปนอนดีกว่าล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 า จูดูดุนตูดูตูดู เคอกเอาบะแมน นอน แคลกเที่ยว ไปนอนได้แล้วนะครับ พ่อกับแม่ด้วยอ่ะ อย่านอนดึกแล้วกัน จุ๊บมั่วฝันดีครับ จ้ะ ครับลูก 3 ทุ่มก่อนแล้วกัน ค่อยแอบน้องเล่นเกมวางไว้ พอเห็นดักพอเห็นดัก ว้าว1 ชั่วโมงผ่านไป เฮ้ย 3 ทุ่มยังวะ 3 ทุ่มแล้ว มันนอนอยู่ ที่ลับของเรา ฮ่าฮ่ากระโดดไป ตรงนี้ไหม น้องมันเห็นว่ะ ตรงนี้ก็แล้วกัน ไม่เห็นหรอกตีป้อมตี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 เร็วๆตีเร็วๆฮือ เย้ ป้อมแตกแล้ว เกมต่อไปเกมต่อไป เฮ้ย โง่หรือไงวะ ไปให้เขายิงตาย อุ๊บ พูดเสียงดังไปเปล่า ใช่ใช่ใช่เราคงพูดเสียงดังไป เบาเสียงหน่อยเดี๋ยวพี่ตื่น อย่างนั้นแหละ โอ้ย โอ้ย ไปเยี่ยวดีกว่า ตีตีตี เอ๊ะ เสียงอะไรน่ะ ตี เอ้า แล้วไอ้เปามันหายไปไหนเนี่ย ตี โทรศัพท์ก็ไม่อยู่ หรือว่า มันไปแอบเล่นเกม ตี เออ ตี ตี ตีไปเลย ตีไปเลย ตี อุ้ย แพ้เลยเห็นไหม เฮ้ย ตาใหม่ก็ได้วะ เฮ้ย ที่ขอบตามันดำ ก็เพราะ มันนอนดึกเนี่ยนะ ต้องไปบอกแม่แล้ว พ่อจ๋าแม่จ๋า แม่ตื่น ตื่นแม่ พ่อ พ่อตื่นพ่อ อะไรนี่ลูกฮะ แมงสาบเข้าห้องเหรอ เปล่า ไอ้เปามันแอบเล่นเกมคนเดียว ตอนนี้กี่ทุ่มละ 3 ทุ่มกว่าพ่อ มันแอบเล่นเกมคนเดียวอะ แล้วลูกล่ะ ตื่นมาทำไม ตอนแรกน่ะหนูจะไปเข้าห้องน้ำ แต่ว่าหนูได้ยินเสียงมันน่ะเล่นเกม ROV อยู่ หนูก็เลยรู้ว่ามันน่ะแอบไปเล่นเกมคนเดียวที่ขอบตามันดำอ่ะ เพราะว่ามันนอนดึก เฮ้ยแม่ พ่อหนูง่วงละ พ่อไปจัดการมันด้วยนะ ไปกับพ่อด้วย ค่ะ ว่าไงนะ ไอ้เปา มันแอบเล่นโทรศัพท์เหรอ ค่ะ คุณตามฉันมาเดี๋ยวนี้ ยิงไปเลย ยิง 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 ยิงไปเลย เฮ้ย เสียงดังไป อุ้ย แพ้อีกแล้ว ขอเล่นด้วยคนสิจ๊ะ เออ มา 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 เล่นด้วยได้ไหมจ๊ะ แม่ แม่มาได้ยังไงครับเนี่ย ถ้าเกิดปาไม่ไปบอกแม่แล้วก็ ลูกอะคงได้นอนดึก แล้วก็จนเคยตัว ไอ้ปามันบอกแม่เหรอ แล้วมันรู้ได้ไงล่ะ ปาขึ้นมาเข้าห้องน้ำแล้วได้ยินเสียงแกตะโกนไง กฎของเราอะ กฎของบ้านเราว่ายังไงนะ ถ้าแอบนอนดึก แอบไปเล่นเกมตอนดึกๆ ยึดโทรศัพท์ไม่ให้เล่นตลอดไป ไม่เอานะครับแม่ ผมไม่อยากโดนยึดโทรศัพท์ ลูกเป็นแบบนี้แล้ว นิสัยลูกก็จะติดตัวเอา แม่ขอยึดโทรศัพท์ก็แล้วกันนะ ต่อไปนี้ไม่ต้องเล่นโทรศัพท์ ไปนอน ครับ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย ไอ้บ้า เช้ามาแกตายแน่ ตายอะไรฮะ แกนี่แหละจะตายก่อน ยังจำคำสาบานได้ไหม ระวังขี้แตกใส่ที่นอน ขี้แตกใส่ที่นอนแล้วแม่ไม่ช่วยซักละกันนะ ซักเอง บ๊ายบายค่ะ